รหัสเครื่อง 1NZFE สายพานเส้นละ 280 บาท อันนี้เป็นสายพานเก่า ครับ สวัสดีครับวิธีเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง Vios Gen 2 นะครับซึ่งเป็นรหัสเครื่อง 1NZFE นะครับ มันจะมีโบนอยู่ด้วยกัน2ตัวนะครับอันนี้เป็นโบนเบอร์ 12 นะครับคลายโบนที่จับกับ ไดชาร์จแล้วก็เป็นโบนเบอร์ 14 ที่อยู่ตรงนี้ครับนี่ คลายโบน2ตัวนี้เพื่อ ให้ไดมันขยับได้นะครับ พอไดขยับได้ก็เอาสายพานหน้าเครื่องออกมาได้เลย เราทำตำแหน่ง mark ไว้ก่อนนะก่อนที่เราจะไขตอนนี้ผมไขออกมาแล้วตำแหน่ง mark ตำแหน่งเดิมตำแหน่งตึงของสายพานนะครับ แล้วก็สังเกตว่า มันลูกรอกมันไปเตะอยู่บริเวณตรงไหน นะ เตะตรงไหนบ้างนะครับ งั้นก็ ดันไดเข้าไป แล้วก็แกะสายพานออกมาได้เลย อาการของมันก็คือ มันเริ่มมีเสียงดัง ครับเวลาเราสตาร์ท นี่ ก็สภาพก็ จะเริ่มเปื่อยแล้วขอบเริ่มมี ชำรุดลุ่ยๆออกมาแล้วเป็นขนเป็นเชือกขนเชือกออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีความบางเกิดขึ้น แต่ เนื้อก็ยังไม่แตกนะแต่มันบางมากนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็นของ ไมโครวีนะครับไมโครวี เป็นเบอร์ 4PK1220 อันนี้ใช่เบอร์หรือเปล่าไม่รู้นะครับคือถ้าไปซื้อตามร้านอะไหล่ยนต์ก็บอกเขาได้เลยว่าเป็นสายพานหน้าเครื่อง Vios Gen 2 นะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปตามที่ลูกรอกมันเตะนะครับ พอเปลี่ยนเข้าไปใหม่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันจะต้องวนที่เพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็ มาคล้องกับ คอมแอร์ พอคอมแอร์เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาตรงปั๊มน้ำ นะครับปั๊มน้ำก็คือใช้หลังสายพานนะฮะ แล้วก็ สุดท้ายก็ขึ้นมาบน รอกของ ไดชาร์จครับ เสร็จแล้ว สังเกตตรวจดูให้ดีว่ามันอยู่เข้าร่อง ทั้งหมดทั้งคอมแอร์แล้วก็ ข้อเหวี่ยงดีหลังจากนั้นเราก็ ดึงไดชาร์จขึ้นมา ตามระยะที่เรา mark อยู่เดิมนะครับให้ตึง แล้วก็ขันโบลต์ข้างล่างที่เป็นยึดไดชาร์จเบอร์14ครับเบอร์14เบอร์14ตรงนี้ครับน็อตโบลต์ตัวนี้ เนี่ยครับเบอร์14ให้แน่น แล้วก็ดึงตัวนี้ เบอร์12ตามที่ระยะเรา mark แล้วก็เสร็จ นี่นะครับหาจุดขัด ตรงบริเวณนี้ ขัดแล้วก็ดึง ให้ mark มันใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ ขันโบลต์เบอร์14ตรงนี้นะครับ เนี่ยโบลต์เบอร์14ตรงนี้ครับนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดู เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนสายพาน Vios Gen 2 รหัสเครื่อง 1NZFE นะครับ สายพานเส้นละ280 บาท อันนี้เป็นสายพานเก่า ครับสายพานเก่า พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ